แต่แน่ๆสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เลือกไพ่ในใจ1ใบพี่หมอจะเปิดให้3ใบนะคะ มาอัปเดตดวงกันนะคะไพ่ที่คุณเลือกจะเป็นดวงของคุณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ ทุกคนนะคะ มาดูกันเลยค่ะเลือกหรือยัง1 2 3ในใจนะคะ มาดูกันสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่1ดูกันเลยค่ะใบที่1ว้าวขึ้นไพ่10เหรียญวันนี้คุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินนะวันนี้เราคอยเงินได้เงินสำเร็จค้าขายดีนะคะไพ่ใบแรกนะคะตอนนี้มาดูใบที่2ปุ๊บว้าวใบที่2ได้ไพ่ Three of the World นะคะคุณจะมีการขยับขยายเรื่องการงานเมื่อวานอาจจะค้าขายทำธุรกิจอะไรไม่ค่อยดีติดขัดวันนี้ราบรื่นวันนี้ดีจริงๆค่ะนะคะพูดคุยดีลงานอะไรไว้สำเร็จนะคะได้ข่าวดีวันนี้รองานได้งานนะไพ่ใบที่2นะคะมาดูใบที่3ค่ะใบที่3ว้าวขึ้นไพ่6ถ้วยนะคะความรักของคุณในวันนี้มีการขยับขยายนะคะ 2-3 วันที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าความรักไม่ค่อยดีนะคะโคลงเคลงโคลงเคลงแต่ต่อไปจะมีการขยับดีขึ้นแล้วก็ชัดเจนวันนี้ก็คืออาจจะมีเวลากับแฟนเยอะขึ้นได้คุยกันเยอะขึ้นนะคะอะไรที่ไม่เข้าใจวันนี้จะได้ปรับความสัมพันธ์ค่ะเกี่ยวกับใบที่3นะคะถือว่าดีมากเกี่ยวเรื่องความรัก6ถ้วยนะคะการงานอาจจะมีข่าวดีเข้ามาด้วยนะคะค่ะสำหรับใครเข้ามาแล้วเลือกไพ่นะคะชุดนี้นะคะขอให้พลังงานของไพ่นะคะส่งผลถึงคุณนะคะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามนะคะเดี๋ยวเจอพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย